วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 อันนี้เป็นบรรยากาศบ่อหลายๆบ่อนะครับ ในอ่อนวิมลโค่ยฟาร์มนะครับ วันนี้ได้มาพบกับ เจ้าของธุรกิจนี้นะครับ เป็น กิจการ ฟาร์มปลาคาร์ฟแฟนซีคาร์ฟถ้าเรียกเต็มๆใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่มนพอ่อนวิมลนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นจากการเลี้ยงนะครับเพื่อสวยงาม
ครับผม
รอบบ้านนะหลังจากนั้นก็หลงไหลในเสน่ห์ของปลาคาร์ฟนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
มีความ สวยสดงดงามและมีความเอกลักษณ์ของปลา
ครับ
ชนิดที่ว่าปลาอื่นเทียบเท่าไม่ได้อีกอย่างเป็นปลาที่เป็นมงคลนะครับเลี้ยงเหมาะสำหรับฮวงจุ้ยนะครับของ
ครับ
ทุกครัวเรือนนะครับควรจะเลี้ยงไว้นะครับนอกจากความสวยงามแล้วยังให้โชคลาภกับทุกท่านอีกขอบคุณครับ
แล้วอยากถามว่าเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ก็ใช้เวลาเลี้ยงในส่วนตัวก็3 ปีฝ่านะครับแต่ด้วยความสนใจในศิลปะของความเป็นปลาคาร์ฟนะจึงได้ศึกษา เพิ่มพูนนะครับประสบการณ์ต่างๆในการเลี้ยงนะครับ
ครับมีแรงบันดาลใจอะไรไหมที่เริ่มแรกเลยที่แบบอยู่ดีๆสัตว์มีหลายชนิดใช่ไหมครับ
ครับ
เหตุใดจึงมาเลือกปลาครับ
คือเลือกปลาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งก็คือปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็
ครับ
มีความยิ่งใหญ่ในตัวของเขาเองโดยเฉพาะเป็นปลา ที่นิยมเลี้ยงกันทั่วโลกนะครับ
ครับ ทราบมาว่าผมเนี่ยมีป้ายรางวัลใช่ไหมครับประกวดปีแรกก็ได้ที่หนึ่งเลย ทำไมโชคดีอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่ก็ น่าเสียดายนิดนึง อะไรนะ ประกวดหลายวันปลาเพีย
ครับ
ไปเกิดใหม่ซะแล้ว <laughs> อ๋อเลยไม่มีให้ดูตอนนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับแล้วมีภาพเนี้ยมีใช่ไหมภาพตัวนั้น
มีครับเนี่ย
อ๋อไว้ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแสวงหาเดี๋ยวหรือทางนี้อาจจะโชว์ในอนาคตครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่จะมาเที่ยวชมหรือจะมาซื้อปลาแฟนซีคาร์ฟที่ฟาร์มอ่อนวิมลโค่ยฟาร์มครับเชิญเลยครับ
ก็ฝากบอกกับทุกคนทุกท่านนะครับที่มีความสนใจที่จะเลี้ยงปลานะครับก็ขอเชิญที่อ่อนวิมลโค่ยฟาร์มได้นะครับท่านสำหรับท่านที่เลี้ยงปลาใหม่นะครับก็
ครับ ครับ
มีคำแนะนำนะครับแล้วก็ซื้อติดต่อปลาจากอ่อนวิมลโค่ยฟาร์มเราจะดูแลตลอดไปครับ
อ๋อ การเดินทางมาเอาคร่าวๆสั้นๆ ถ้ามาในเมืองนครปฐมปุ๊บ หรือมาจากอำเภอกำแพงแสน เอาเป็นว่าเอาหลักๆที่คนทั้งประเทศรู้มาจากอำเภอเมืองนครปฐม
ครับ
จะมาอย่างไงครับ คือมันจะมีเส้นนอกเมืองในเมืองใช่ไหมครับ เส้นเพชรเกษมตัดเข้ามา
ครับ
อันทางมาทางนี้เขาเรียกว่ามาทางอะไรนะ มา
ถนนมาลัยแมนครับ
ไลแมน มาไลแมนปุ๊บ เลี้ยวตรงเลี้ยวขวาเข้ามา
ครับ
ครับพอจากถนนหลัก ถ้ามาจากทางใต้ทางเพชรใช่ไหมครับ
ครับ
ทางราชบุรีมาก็จะเลี้ยวซ้ายมาทางมาลายแมน
ครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพก็เลี้ยวขวาเข้ามาทางมาลายแมน
ครับ
ถามทางมานิดนึงหรือดูแผนที่ แล้วพอมาตรงนั้นปุ๊บก็หาจุดหลักๆที่ผมทราบครับ
ครับ
สถาบันราชภัฏนครปฐมใช่ไหมครับ
ครับ
ผ่านมาถึงประมาณไหนครับเชิญคุณวิมลต่อครับ
ครับคือ
เนี่ยโทษที
สถานที่ตั้งนะครับ
คุณมานพครับผมไปจำชื่อ <laughs> เป็นอ่อนวิมลนี่นามสกุลนะ
ไม่เป็นไร สถานที่ตั้งก็ถนนมาลัยแมนนะครับ
โอเคครับ
หลักกิโลเมตรที่5นะครับถ้ามาจากตัวเมืองนครปฐมก็มุ่งหน้าสู่กำแพงแสนคือเลยราชภัฏมาประมาณสัก
ครับ ครับผม
1.5 กม.นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่ากิโล 5ถนนมาลัยแมนนะครับ
ครับผม
ถามใครก็ทราบฮะหมู่ 6วังตะกู
ครับเบอร์โทรติดต่อครับขอทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ 0890118811 แล้วก็ 0822448889 ครับ
ครับแล้วถ้าจะพูดว่าที่นี่ตอนนี้นะในปัจจุบันเนี่ยคือฟาร์มที่ใหญ่สุดในนครปฐมเลยได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็
ในเมือง
ถือว่าเอาแค่อำเภอเมืองนครปฐมครับครับ
อันนี้ยังอยู่ในเขตเมืองอยู่ อำเภอเมือง อาจจะเป็นที่เดียวเลยนะใช่ไหมครับ
ครับ
คือผมไม่ได้ติดตามข่าวพวกนี้มามีที่อื่นๆอีกไหมครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตของกรุงเทพนะเป็นส่วนใหญ่ปริมณฑลนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับนั้นใครอยู่แถวนี้ใกล้แถวนี้เชิญมาได้เลยแต่ว่าขนาดของปลาเนี่ยไซส์เล็กสุดเนี่ย รอบแรกผมได้ไปกับลูกสาวคุณมนพนะครับ
ครับ
ตัวเล็กๆมากๆที่แบบเด็กๆเลี้ยงไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ในอนาคตจะมีไหมครับ สักประมาณไม่กี่นิ้วหรืออะไรจะอาจจะมีหรือว่ามีแน่นอนในอนาคต
จะนำเข้ามา นะ ตัวเล็กๆก็น่า มีฮะมี
มีนะครับจนถึงกระทั่งตัวใหญ่ๆราคาที่ตั้งใจว่าในอนาคตถ้านำตัวเล็กมานี่พอจะประมาณได้ไหมครับว่ามันจะอยู่เริ่มต้นที่ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ก็ที่พันฝ่าขึ้นไปฮะ
1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาท
ที่ราคาอย่างนี้เพราะว่าพันธุ์แท้นำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับ
ครับแล้วก็ไปจนถึงเท่าไหร่ครับ
ไปถึงก็
ปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ตัวใหญ่
หลักหลายพันตัวใหญ่ก็มีตั้งแต่
เอาไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ที่ผมทราบมาคือตัวไม่ใหญ่แต่ถ้าสวยใช่ไหมครับลายสวยแพงกว่าตัวใหญ่
ถ้า สวยก็เป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นนะครับไปจนถึงประมาณหลักหมื่น
ครับ ครับ
ครับก็มาอุดหนุนได้เลยนะครับเชิญพาชมปลาสักนิดหนึ่งครับก่อนจะกลับ
ครับ
หยุดรายการขอแนะนำอะไรตัวไหนที่อยากจะแนะนำแถวนี้มีไหมครับที่แบบเนี่ย รู้สึกประทับใจนะพันนี้
บ่อนี้ก็ม
ครับ
ีโคโฮกุนะแล้วก็
ชี้ให้ดูสักนิดครับตัวไหนครับ
ขอโทษนะโคโฮกุก็คือขาวแดงนะครับ
โคโฮกุ ขาวแดง
ขาวแดงจะเป็น2ตอนก็มี3ตอนก็มีนะครับ
อ๋อนั่นนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนิดนึง
ซึ่ง
นั่นนะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับสองตอน
มีสองตอน นะครับแล้วก็สามตอนแล้วลายต่อเนื่องอย่างง้นลายต่อเนื่องฮะ
ไอ้นั่นใช่ไหมที่ตัวยาวๆแดงๆนั่นนะครับ
แดงยาวลายต่อเนื่อง
นั่นนะครับเนี่ยไปตอนนี้
นะครับ แล้วก็ยังมีโชว่า มีตันเก้นะตันเก้แล้วก็โชว่าลายที่ยอดนิยม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีชีโร่อีก
ครับปกตินี่ถ้าคนมาดูปลาเลือกเนี่ยจะปิดน้ำแป๊บหนึ่งใช่ไหมให้มันนิ่งๆ
นะฮะ ปิดออกซิเจนฮะปิดออกซิเจน
ปิดออกซิเจน
ครับ
เพราะว่ามันจะไม่ทำให้น้ำกระเพื่อมนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรแค่ดูคร่าวๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณ อ่อนวิมลโค่ยฟาร์มคุณมานพนามสกุลอ่อนวิมลใช่ไหมครับอ่อนวิมลเอามาเป็นชื่อฟาร์มนะครับ
ครับ
ก่อนจากลานิดนึงว่าก่อนกลับ จบรายการของผมช่อง Sithichok9 ใน YouTube นะครับโค่ยนี่ไม่ทราบว่าพอจำความหมายได้ไหมว่าหมายถึงอะไร
ก็คือปลาคราฟเนี่ยฮะปลาคราฟภาษาญี่ปุ่น
ก็คือปลาคาร์ฟนั่นเอง อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้ว ความรู้สึกอย่างของผมเนี่ยโชกุนเป็นปลาของท่านโชกุนใช่ไหมครับเป็นปลาที่ต้องบอกว่าเป็นปลามีเกียรตินะ
ครับ
มีความสง่างามถ้าสำหรับญี่ปุ่นนี่มันจะเข้มแข็งพลิ้วไหว ค่อนข้างจะอลังการด้วยสีสัน
ครับ
ก็ สุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าถ้าจะเลี้ยงปลาผมว่าปลาคาร์ฟก็เป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับที่อายุยืน
ครับ
ประมาณกี่ปีพอทราบไหมครับ
ก็ตามประวัติบันทึกของญี่ปุ่นเนี่ย 250กว่าปีครับ
ครับ ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหนี่ได้เก็บความรู้ดีมาก
หนึ่งตัวครับ
อยู่นานมาก แล้วก็มันอยู่หลังเราอีกเนาะ
ครับ
ใช่ถ้าจำไม่ผิดก็ท่านโชกุนในเรื่องอิคิวซังจะพูดบ่อยๆว่าเอ๊ะถ้าฉันตายไปพวกมันยังอยู่ใช่ไหมครับประมาณนี้ใช่ไหมครับที่ผมเคยดูการ์ตูนอิคิวซังอะไรเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ